เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต
ใจเย็นๆมึงเฮ็ดถึกแล้วด่า <laughs> ดีดีอยู่นี่แหละ เออกูบ่ไปไสดอกกูสิอยู่หมองนี่แหละมึงอย่านะมึงเฮ็ดถึกแล้วมึงให้อีแกอยู่กับคุณคันมึงไปมัดกูร่วมกับอีแกนะกูสั่งมึงอีหลีได้คือบ่ให้เดี๋ยวไม่ยัง
อืม
<laughs> อย่าว่าไปกูแถมโทรศัพท์ให้มึงเฮ็ดดีวะ <laughs> บ่เป็นหยังเดี๋ยวโทรบอกตำรวจให้ เฮ้ยซาซาก็ได้เด้อล่ะเดี๋ยวมา โอกาสหน้ามาใหม่เด้อ <laughs> แน่นอนท่าเดี๋ยว <laughs> ทีหลังมัดแต่ขานะกูสิให้ทีวีอ่ะไปก่อนเออปูนปูน
อารมณ์ดีนะบักเทา
<laughs> ให้มึงว่าไปฮะ <laughs> กูจังไดมึงกับมาบ่ได้แม่นบ่หนู
นี่นี่
อุ้ยน้องเมียนี่มันขาวอีหลีเว้ย ได้สักเทียสิบ่ลืมบุญคุณเลย แม่นบ่หนูเดี๋ยวคืนนี้คืนนี้ คืนนี้คืนสิพาไปเที่ยว อยากไปเที่ยวไสกับป้าไปเที่ยวเดี๋ยวพ่อแกมัดแล้วมัดอีเถ่าไว้เข้าไปสองคน มันไปกันเบิดแล้วติครับ
เออไปหมดแล้ว
เออที่
ซอยขอแน่ซอยแก้มันเดี๋ยวขอแน่บักลา
ได้ครับ ตำรวจมากก็ไม่อยากให้แก้ลุงเป็นไงบ้างลุงเอ้ย เฮาอยากให้โจรมันมาปล้นเรื่อยๆ เออเป็นอย่างไรครับเออโดนที่สิมีโอกาสอยู่กับน้องเมียจักเที่ย เออสิยุ่งสิที่เออของมักของมัก
นี่
ไว้เท้า
ของมักแบบมักมาบักเท้า
ยอมแล้วเมียจ๋า โอ้ยโอ้ยยอมเลยจ้า
ยอมสิ
โอ้ยเออยอมแล้วเมียจ๋ายอมเลยจ้า
เท้า
เออ โอ้ อุ้ย อีเฒ่าเนี่ยมันแก่ง่ายตายยากมันเว้ามากกินจุดุคือหมาเอ้ยให้นอนตะแคงละปล่อยให้นอนแห้งแตกลายง่าเด้
เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต